และนี่คือวิธีเปลี่ยนดาบคู่โอเด้งให้กลายเป็นปานเพลิงหรือว่าดาบไฟครับทุกคนดู นี่ ติดไฟแบบ burning เลยนะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มแมวมากนะครับนะโอเคก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักและก็ใจดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับมาเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับนะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์มาเยอะๆก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะน้อง เอฟ ซี นะครับที่ทักเฟซมานะครับแล้วก็ให้หยิบยืมรหัสมาให้ผมได้รีวิวหรือว่าให้ผมได้มาล่าค่าหัวนะครับนะคือมีน้องคนนึงเนี่ยทักเฟซผมมาบอกว่าพี่ครับผมมีดาบคู่ enchant ติดไฟเนี่ยนะครับนะอยากลองมาให้พี่ทำคลิปหรือว่าทำคลิปล่าค่าหัวลากไอเล่นดาบคู่ enchant ติดไฟนะครับนะก็ต้องขอบคุณน้องเขามากๆเลยครับขอบคุณออกคลิปเลยนะครับนะที่ให้ผมได้ยืมรหัสมาเล่นนั่นเองนะครับนะแล้วบอกเลยว่าบอกเอ่อผมเนี่ยเล่นรหัสน้อง เอฟ ซี นะครับนะก็ค่าหัว สามสิบ เอ็ม ด้วยครับคือต้องบอกว่าค่าหัว สามสิบ เอ็ม สองฝั่งแล้วทั้งมารีนทั้งไพเรตเลยโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับนะแต่ว่าเล่นเป็นเผ่าสกายเปียนะครับแล้วก็คืออยากผมอยากมาลองดูว่าดาบคู่ enchant ไฟเนี่ยมันจะแรงและโกงแค่ไหนนะครับเพราะปกติผมก็เล่นดาบคู่แล้วในราคาหัวเนี่ยแต่ว่ารหัสหลักผมเนี่ยผมไม่ได้ enchant ไว้เลยนะครับนะคือตั้งแต่หาของหาอะไรเสร็จปุ๊บทุกคนรู้ไหมผมไม่เล่นเลยเว้ยนะครับถ้าจะเล่นอ่ะจริงๆก็คือมาเล่นตอนทำคลิปหรือว่าตอนอัดคลิปนั่นแหละนะครับนะคือถ้าเกิดไอหาของหมดปุ๊บใช่ไหมมีสมอเรือมีหมัดกูเนี่ยหาเสร็จปุ๊บผมไม่เล่นเลยนะครับนะเล่นเฉพาะตอนทำคลิปแค่นั้นเองครับไม่ได้คือไม่ได้ซ้อม พี วี พี ไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้ พี วี พี อะไรแบบหลังกล้องหรือว่าอะไรเลยนะคือไปเล่นเกมอื่นเลยนะครับผมเล่นเกมอื่นเลยเพราะผมขี้เกียจเล่นนะครับนะมันก็เหมือนเดิมอ่ะกับ loop เดิมเลยนะครับนะ enchant ผมก็ไม่ได้ enchant ผมปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับแล้วต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้ผมยืมรหัสมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็คือถ้าเกิดใส่มิซีเนี่ยมันติด burn อยู่แล้วนะครับแล้วติด burn เลยเรียบร้อยเมื่อกี้ ping ด้วยนะครับนะอ่ะก็แน่นอนนะครับนะไอ้ดาบคู่เป็นอีกหนึ่งดาบที่แรงเกือบเท่าเท่าเซเบอร์เลยนะครับนะเกือบเท่าเท่าเซเบอร์แล้วก็เกือบเท่าเรงโงคุด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าแรงกว่าเรงโงคุเปล่านะแต่คือมันก็นะนะครับก็คือไอ้สองดาบนี้ก็เรื่อง damage ก็ เกือบเท่าเซเบอร์ว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับดาบคู่ก็ถือว่า damage แรงมากๆนะเออทำเล่นไปนะแล้วยิ่งมี burn ไฟเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะโกงแหละนะครับเปิดปิดเคนก็เปิดไม่ได้มันโดน burn เนาะนะครับมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอามันไปเล่นในคลิปนี้ให้ดูแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจผมด้วยเข้าใจไหมเออนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปลุย
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม เฮ้ยเอาว่ะเจอ สิบสาม เอ็ม นะครับ สิบสาม เอ็ม มารีนเขาจะสู้ว่ะเขายิงเรียกเมื่อกี้มาในที่สุดก็เจอคนสู้แล้วเฮ้ยดูดไปก่อนทีนึง อุ้ยเปิดบิเคนเป็นด้วยเอาเปิดบิเคนเป็นอ่ะเราอ่ะแน่แน่แน่ skill เผาปลาเราอ่ะแล้วยึบหลบอุ้ยอุ้ยเอาหลบไม่ได้ ผมทำไมมัน <laughs> มันอยู่ที่เมื่อกี้จะจำได้ว่าหลุดออกไปแล้วนะเอ้ย ขอคิวไปก่อน อะไรอะเราอะอุ้ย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 แน่แน่นี่ไงโดนไฟครับโดนไฟแล้วโดนไฟแล้วเจ็บเจ็บ สามพันแปดอะเออ รอใส่อย่างเดียวโอ้โห โอ้แม่งรอใส่อย่างเดียวจริงนะเนี่ยมากูเกตนะเอามาเอาดิ เกตนะเอาปะล่ะเกตนะรอดูดอย่างเดียวรอดูดอย่างเดียวเกตนะ เฮ้ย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  เชี่ยแม่ง แม่งเอาเลยว่ะ เฮ้ยมันตึงนะเนี่ย เกตใช่ไหมนะ อืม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 อุ้ยตายว่ะไอ้เชี่ยเอ้ยเสียเชิงว่ะแม่งผมเสียเชิงว่ะมาใหม่ดิกูไม่เชื่อสายตามาใหม่ มาใหม่ครับไม่เชื่อสายตาปิงมันเด้งสองร้อยอะไรวะเนี่ยทุกคนผมเปิดปิงให้ดูนะเอออะไรอ่ะพิมพ์ว่าอะไรอ่ะเวทอ่าโอเคโอเคอ่ะรอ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 โอเคโอเคมา ออกมาสู้สักทีมา รอบนี้แหละ เอาไปซะเอาไปซะ อือแม่งมันเล่นรอสวนจริงๆครับทุกคน ผมไม่ไหวละมันเล่นรอสวนจริงๆเว้ยคือถ้าถ้าผมไม่เข้าอ่ะมันก็ไม่เข้าเออผมพูดอย่างนี้เลยนะถ้าผมไม่เข้ามันก็ไม่เข้าเว้ย กลัวเละวิ่งอยู่อย่างเงี้ยเอาดิกลัววิ่งอยู่อย่างเงี้ย ผม ไอ้สกายเปียมหิวเลือดได้อ่ะกูกลัววิ่งอยู่อย่างเงี้ยกลัวไม่ไปไหนอ่ะกลัววิ่งอยู่อย่างเงี้ยเอาดิ หลบออกมาได้เอาดิ เอาดิเอาดิกลัวอยู่อย่างเงี้ย กูเอาดิผมก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับรอ skill มาแล้วผมก็ค่อยใส่อ่ะเอาดิ อ่ะถึงเวลาผมมาเกตอ่ะถึงเวลาก็เกตอ่ะมาดิ อยากเกตก็มา หืมมันมีเคนทุกคน อืมตายซะรอสวนก็ตายซะเรียบร้อยนะครับแม่งตายทีนึงเค จี จี แล้วครับอ่ายังดียังดีเขายังเป็นผู้เล่นมีมารยาทนะครับเมื่อกี้ก็สะใจไปหน่อยนะเออแล้วก็พิมพ์ จี จี เข้าไปเนาะ good game นะครับผมสเต็ปเขาเล่นแบบรอสวนนะผมรอรี รอ reset ก่อน รอรอ reset รอ reset โอ้ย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 ออกเลยครับอย่างนี้ออกเลยอย่างนี้ต้องลาออก โอ้ยเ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 อ้ยแรงเกินไปแล้ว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 แรงแรงเกินไปแล้วมันจะแรงเกินไปละ แรงเกินไปแล้วนะเราอะ เล่นฟ้าเลยนะขออนุญาตเล่นฟ้านะโอเคป่ะ นี่เปิดปิดเคนเป็นอ่ะมันเปิดปิดเคนเป็นครับโอ้เปิดปิดเคนเป็นเหมือนกันนะเอาเดี๋ยวเปิดปิดเคนเป็นเหมือนกันเมื่อกี้ อืม ฮิวเลือดก่อน ขอฮิวเลือดก่อน ขอฮิวเลือดก่อนแล้วเราอ่ะขอฮิวเลือดก่อน เฮ้ย skill ไปแล้วนะทำไม skill ไม่ออกวะงงว่ะเออ skill แล้ว skill ไม่ออกงงเหมือนกันนะครับจริงๆเมื่อกี้ได้ได้จังหวะดีเลยด้วย ได้จังหวะแบบดีเลยดูดนานเคนแตกเลยนะผมว่า โอ้โห เอ้ย นี่ไงรอดูดโล่อย่างเงี้ย นี่ไงรอดูดโล่แล้วเอาไปเอ้ยไม่โดนว่ะถ้าเกิดโดนนะบอกเลย ถ้าโดนนี่มีมีสะดุ้งมีสะดุ้งเฮือกบอกเลย ถ้าโดนนี่มีดุ้งเฮือกนะครับ อุ้ยแล้วโคตรแม่นไงอือหือดูดแบบถูกทางด้วยโคตรแม่นโอเค จี จี ครับโบร เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนน้องออนิว อุ้ยน้องออนิวมันหมุน อุ้ยมันหมุนหมุนเหรอหมุนเหรอน้องออนิวหมุนเหรอ นี่ไงหมุนเหรอเรียบร้อยโอ้โหทุกคนดูดิ damage ยัง burn อยู่เลยอ่ะดูดิ <laughs> damage ยังเผาอยู่เลยนะครับ เอ้ยมี เก้า เอ็ม ว่ะ เก้า เอ็ม นะครับ เก้า เอ็ม เผาปลาโมจิตื่น เอ้ยหลบ อะไรจะน้องออนิวเหรอจะน้องออนิวหรือใช่ไหมฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยพระมาไงพระเอ้ยพระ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 เฮ้ยพระมาไงวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยพระพระข้างพระข้างเดี๋ยวลุมลุมไอเอาไอ้พระก่อนไอ้พระ นี่ไอ้พระ โอ้พระแม่ง combo ด้วยเอ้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 ยเกินเกินเกินใจเย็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 นพระ อุ้ยเอ้ยเอาพุ่งไม่ถึงเอ้ย what the fuck พึ่งมุยพุ่งไม่ถึงพุ่งไม่ถึง พุ่งไม่ถึงกูขึ้นแป๊บขึ้นแป๊บ ขึ้นแป๊บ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 เดี๋ยวเรารอขอขอเกตก่อนได้ป่ะขอเกตก่อน นี่ไงเข้ามาเจอต่อเลยมา ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นพี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอยู่วะบอกให้ใจเย็นไงบอกให้ใจเย็นปล่อยให้ใจเย็น นี่ไงบอกให้ใจเย็นไงใจร้อนนะเราอะนี่ไงเอาไปก่อนไม่โดนเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทะลุปุโป่งไปหมดทะลุปุโป่งไปหมด จะเล่นเชิงเหรอจะเล่นเชิงเหรอจะเล่นเชิงเหรอฮะเอาไปเผา โอ้ยมันออกไปเลยว่ะมันหลุด มันหลุดออกไปจากระบบนิเวศเอ้ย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 นี่ไง ยังไง ยังไงเรียบร้อยตายซะแม่ง รำคาญว่ะเออมาไล่ต่อยอยู่ได้อดสู้กับ เก้า เอ็ม แล้ว เก้า เอ็ม ออกเซิร์ฟไปเลยอ่ะทุกคนดูดิแม่ง จะมาไล่ต่อยทำไมวะฮะ ไม่เข้าใจ คือมันติดไฟไงมันติดไฟไงมันติดไฟไงมันติดไฟ มันติดไฟเอ้ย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  มันลัดค่าหัวกูไปแล้ว มันลัดค่าหัวกูไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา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 ติดติดติดใจเหรอ ทำไมมันมันติดมันไม่ติด combo วะหรือว่ามันอะไรวะเนี่ยเอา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  ปกติมันต้องติด combo นะ อ๋อหลบครับ อ่าลองของอ่าได้ได้ได้อ่าลองของเอาไปดิ นี่ไงลองของเรียบร้อยตายซะ เอ้ยเอามาดิ เอ เค เอ เค อุ้ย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 ย่อนอมี combo เอาดิ นี่อุ้ยเอ้าทำไมมัน combo ไม่ได้วะปกติมันต้องดูดไม่ใช่หรอ ปกติมันเอ้าแล้วไปตรงนู้นทำไมอ่ะเอาสู้กันอยู่เอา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  อะไรอะไรวะนะเอาเอาเอา อืมลาดแม่งเลยแค่นั้นแหละ นี่ไงเอาเฮ้ยตายปะวะ แน่มีสวนมีสวนเดี๋ยวก่อนเถอะมีสวน โอ้ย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 สวนเหรอฮะสวนสวน สวนเหรอฮะสวนเหรอมึงสวนเหรอสวนเหรอ โอ้ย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  เลยครับงงดิครับโอ้ยดูสองต่อแบบนี้ เอาเอาเปิดเผาเปิดเผาก็ดักดิเปิดเผาดักดักนี่ไงดักจนตายเรียบร้อย นี่ไง combo อยู่ที่ไปหนึ่งทีอืมดีนะมันไม่ลุมถ้าเกิดถ้าเกิดมันลุมเมื่อกี้กูตายไปแล้วอืม ดีนะมันไม่ลุมไงถ้ามันลุมผมเมื่อกี้ตายนะคือมันมันจับแบบเป็นงานไงเออ เรียบร้อยอืมอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหมเออ double kill ไป โอเคครับเพื่อความสบายใจของน้องเขานะครับแล้วผมก็จะออกเซิร์ฟเอ้ยไม่ใช่ออกเซิร์ฟเอ่อ logout ออกรหัสให้นะครับนะอ่าออกรหัสให้ดูแบบสดๆเลยในคลิปนี้เลยนะครับนะว่าผมเนี่ยอัดคลิปเสร็จปุ๊บผมออกให้ทันทีนะครับ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าไอ้มันติดไฟก็โอเคโอเคอยู่นะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันไม่ดูดเข้ามาเรื่องที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยสองดาบอะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆแค่นั้นมันดูดเข้ามาแล้วผมแบบสามารถแบบว่า combo ค้างต่อได้เลยอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่เข้าใจมันเพราะผมลืม ลืมอ่านรายละเอียดไอ้ติดสถานะ enchant นะว่ามันมีอะไรบ้างนะเพราะผมไม่ได้อ่านเลยผมเอามาเล่นปุ๊บเอาเล่นสดๆเลยนะครับนะแต่ผมว่าก็เอ้ยโกงอยู่นะนะครับนะมันสามารถอ่าดับเคนหรือว่าดับอะไรได้เลยนะครับนะเออก็คือเคนแตกนั่นแหละนะเพราะว่าโดนไฟเผาไปเรียบร้อยนะครับนะแล้วคือถ้าเกิดโดน skill ปุ๊บมันยังติดเผาอยู่เลยนะก็ถือว่า โกงใช้ได้นะถ้าเกิดโดนทีเนี่ยนะครับนะทำมันเล่นไปนะสองดาบนะแล้วมันเป็นดาบ meta ในปัจจุบันนี้ยังอยู่เช่นเดิมด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะเป็นดาบที่โอ้โหโกงใช้ได้เลยครับโกงไม่พอนะติดไฟอีกนะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมนะวันนี้บ๊ายบายครับผมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ